อ่ะทิกเกอร์ครับ
ครับ ครับผม
รอดอรอบอกต่อด้วย
เราต้อง
เออยังไงครับมันคือเป็นแบบ
โซเชียลฮือฮาเลยนะตรงนี้
คือฮามากเลยกับภาพหนูที่เหมือนไปเข้าค่ายหรือไปทำกิจกรรมฝึกใช่ปะ
อันนี้ไปทำอะไรมาอะไรให้ฟังหน่อย
ใช่อันนั้นวันนั้นนะวันนั้นไปรายงานตัวครับผม
อ่า
อ๋อ
ใช่ใช่ครับคือ
แค่รายงานตัวยังหล่อขนาดนี้เลยเหรอ
โหขอบขอบคุณครับ skincare ผมตั้งใจ skincare มาแล้วครับคือคือผมเรียนรอดอไปสองปีแล้วครับแต่พอสอบ
<laughs>
จี อี ดี ผมไม่มีสถานศึกษาครับก็เลยไปเรียนเรียนต่อไม่ได้แล้วพอเข้ามศวเนี่ยก็ก็ก็เลยมีโอกาสที่จะเรียนต่อเรียนให้จบเพราะว่าปีหน้าถ้าคือ ถ้าปล่อยให้ให้ให้มันถึงปีหน้าครับเหมือน เหมือนเขาจะไม่นับสองปีแรกที่เรียนไปอะไรแบบเนี้ย
เออก็คือเหมือนต้องไปเริ่มต้นใหม่ใช่ไหม
ใช่ต้องเริ่มต้นใหม่หรือหรือจับใบดำใบแดงอะไรแบบเนี้ยครับก็เลยแบบเออเรียนเรียนก็ได้อยากลองอะไรใหม่ๆอะครับเพราะว่าเริ่มแบบ
เออ
เหมือนชินกับผมยาวแล้วครับอยากอยากพอตอนโตขึ้นอะอยากอยากลองดูว่าถ้าสมมติว่าผมสั้นอะมันจะดีไหมแล้วก็
เออ
อืม
รู้สึกว่า ก็แฮปก็ก็ happy
ในในคลิปในคลิปนั้นคือใครถ่ายแล้วแบบมัน
พอ
ทหารครับ
อ่า <laughs> แล้วคลิปมันจะเป็นไวรัลขนาดนั้นน่ะ
ครูฝึกเหรอ
เขาเหมือนเหมือนเพจเพจพี่เขามีมีที่ไวรัลเยอะอยู่ครับผมใช่ใช่คือผมนั่งนั่งอ่านเอกสารของทุกคนนะฮะใช่ไหมครับเพราะ
เออ
ครับ
เพราะว่าผมเป็นแบบหัวหน้ากลุ่มก็เลยแบบจัดการเรื่องเอกสารแล้วพี่เขาก็เดินมาแล้วก็แบบเฮ้ยทิกเกอร์ทิกเกอร์ขอถ่ายถ่ายคลิปหน่อยแล้วผม
อ๋อเหรอ
อ่า
ก็แบบอ๋อครับแล้วก็เป็นสิ่งที่ทุกคนเห็นในคลิปนั้นนะ
อย่างนี้ทิกเกอร์ก็ได้เพื่อนใหม่ด้วยสิใช่ไหมเพราะว่าเราไปฝึกกลับไปฝึกใหม่ใช่ไหมก็ได้แบบรู้จักพวกน้องๆอะไรอย่างนี้เนาะ
ใช่ก็ก็ไม่ได้น้องๆนะครับเพราะว่าก็มีหลายคนที่แบบเรียนไปสองปีแล้วก็เหมือนไม่ได้เรียนต่อแล้วก็กลับมาเรียนนะครับก็มีหลายคนแบบจำนวนมากๆอะครับที่ที่เป็นประมาณเนี้ยครับ
อ๋อก็กลับมา ได้มีโอกาสกลับไปตัดลองทรงอีกครั้งความรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ
ตอน
ชอบไหมกับลุคนี้
เอาจริงไหมครับชอบ ชอบชอบโอเคไหมครับพี่ว่าโอเคไหมครับ
โอเคสิ
ตอนคือคือถ้าถ้าไม่เซ็ตอะรู้สึกว่ามันมันเด๋อเด๋อนิดนึงอะครับแต่พอเซ็ตรู้สึกว่าเออโอเคก็เว้ยก็แฟชั่นขึ้นมาหน่อยนิดนึงจัดการง่ายชีวิตง่ายขึ้นเยอะเลยครับพอผมสั้น
<laughs> เออ แล้วเรารู้ไหมว่าโซเชียลฮือฮาเราขนาดนั้นแค่ภาพภาพเดียวที่คนเขาถ่ายไปลง ทำให้ทุกคนบอกว่าโอ๊ยทิกเกอร์คือแบบว่าหล่อมากอะไรอย่างนี้
โอ้ขอบ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
<laughs>
ไม่คือตอนแรกอะไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่หรอกครับแต่พอพอเห็นว่าทุกคนชอบก็
เออ
รู้สึกรู้สึกดีขึ้นครับขอบคุณครับ
ได้ติดตามกระแสในโซเชียลไหมคะว่าแบบเขาพูดถึงเราว่ายังไงบ้างกับลุคนี้
คืออ่านอ่านบ้างแล้วครับอ่านบ้างแล้วก็ คืออ่านบ้างแต่ก็ไม่กล้าเพราะว่า เขินนะครับแบบอายไม่ไม่แบบไม่รู้ว่าผมจัดการอารมณ์แบบความรู้สึกตอนอ่านอะไร
เขินนะ
ดีๆไม่ค่อยไม่ค่อยเก่งอะครับคือแบบว้า เขินเขินเขินอะไร
แล้วแม็กกี้ว่าไงบ้างเขาได้เช็ค feedback แทนทิกเกอร์ไหม
อะไรนะครับ
แม่ว่าไงบ้าง
แม่
โอ้แม่แม่กับพี่ปองก็ก็ชมตลอดเลยครับว่าแบบเฮ้ยในโซเชียลดังก็เป็นกระแสมากๆไวรัลแล้วผมก็แบบ
เออ
<laughs> ครับ <laughs> ใช่ครับใช่ครับ
แล้วอย่างนี้หนูเข้าไปเรียนอะไรเงี้ยมีเวลาแบ่งไหมกับอันนี้คือได้ใช่ไหมครับหรือว่าตอนนี้คือมุ่งกับก การฝึกรอดอแล้วก็เรียนเป็นหลักเลยสำหรับตัวหนู
ยากก็ก็เอ่มก็ยากครับยากคือก็แบบพูดแบบตรงๆเลยครับว่ายากนิด
ติไม่ค่อยจะเห็นแล้วอ่ะดาราหรือศิลปินเรียนรอดออันนี้มันคิดเองเลยหรือว่าคุณแม่บอกให้เรียน
จริงๆ เออเป็น น่าน่าจะคิดเองอะครับเพราะผมก็ไม่ไม่รู้เส้นเส้นทางหรือเลยไม่รู้เส้นทางออกอื่นนะครับแบบไม่รู้จะ
อ่าอ่าอ่า
ไม่รู้จะทำยังไง อีกอะครับก็เลยแบบเรียนเรียนก็ได้เพราะว่าจริงๆตอนเรียนผมก็ไม่ได้มันก็ไม่ได้มันก็ไม่ได้แบดขนาดนั้นนะครับมันก็แค่แค่ร้อนแล้วก็เหนื่อยแค่นั้นแค่นั้นเอง
ครับ
<laughs> ใช่ครับ
ก็คือตอนนี้เรียนหนักเลยใช่ไหมครับสำหรับตัวเราด้วย แล้วก็
ก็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 นิดนึงนะครับเอกผลิตเอกผลิตภาพยนตร์ก็แล้วก็อืมจริงจังนะครับคือดูหนังวิจารณ์หนังแล้วแบบมีการบ้านดูหนังบ้างอะไรอะไรแบบเนี้ยครับคิดบทคิด pre production อะไรแบบนี้มันมันเยอะนิดเยอะมากๆครับแต่ก็ ก็พอจัดการได้อยู่ได้ตอนนี้อะตอนนี้ได้ได้อยู่ครับว่าผมก็มีมีมีเวลาไปทำงานบ้างแล้วก็มีเวลาพักคือให้สำคัญให้ความสำคัญกับการพักผ่อนมากๆอะครับเพราะว่าพอถึงบ้านแล้วอะผมก็จะแบบ shut down shut down แล้วก็เหมือนเป็น feel ว่าผมไม่เป็นใครละตอนเนี้ยตอนอยู่ในห้องนอนผมไม่ได้เป็นใครผมแค่แบบนอนอยู่เตียงคนเดียวแล้วก็ตื่นมาแล้วก็ค่อยแบบโอเคเข้าโหมดทำงานต่ออีกวันหนึ่ง feel นั้นนะครับผม
ปรับตัวได้ยังครับตอนนี้หนูปรับตัวได้ยัง
ครับ เออก็ ก็ คือจริงๆไม่ได้ไม่ได้รู้สึกว่ามันมีมันมีขั้นที่ต้องปรับตัวแต่แค่ เหมือนการเรียนฟิล์มเป็นสิ่งที่ผมอยากเรียนอยู่แล้วอะครับแล้วก็พอพอเข้าไปเรียนอ่ะผมอินอินมากครับทุกคนคือรู้สึกว่าเป็นเนิร์ดสุดๆอะครับเป็นแบบเนิร์ดมากๆพอตอนเรียนฟิล์มอะครับถึงจะไม่ได้มีความรู้เยอะขนาดนั้นแต่อินมากๆครับแล้ว พอพอไปทำงานก็คือโอเคเลิกเรียนเสร็จก็ไปทำงาน ทำงานเสร็จก็กลับบ้านนอนแล้วก็วันเสาร์ก็ไปเรียนรอดอ <laughs> feel นั้นนะครับ
งานเพลงล่ะครับจะได้เห็นไหมครับในปีนี้หรือว่าก็ขอแบบว่าไปไป
เบรกไปก่อนหรือว่ายังไงไหมคะ
เบรกไปก่อนนิดนึงเพื่อทุ่มให้กับการเรียนก่อนในช่วงนี้ งานเพลง เออ จะได้
ถามผู้จัดการก่อน
มันหมายถึงว่าการเวลาเราไปเรียนอย่างนี้มันเอามาปรับใช้ในชีวิตประจำวันหรือการทำงานเราได้เยอะไหม
<laughs> ครับ โอ้ได้ได้เยอะครับเพราะว่าเหมือนเข้าใจมุมของของเบื้องหลังมากขึ้นเยอะแบบเยอะมากๆเลยอะครับแล้วรู้สึกว่า sense sense ของผมในในในด้านแบบศิลปะการแบบ จับว่าอันนี้เป็นศิลปะอันนั้นเป็นศิลปะได้คือคือมันผมรู้สึกว่าผมมี
อ่าอ่าอ่า
sense มากขึ้นนะครับแล้วคือ พอพอมาในมุมทำงานผมก็รู้เข้าใจระบบและชินกับระบบการทำงานเบื้องหลังมากขึ้นมากๆแล้ว แล้วก็เหมือนทุกอย่างมันราบรื่นขึ้นเลยอะครับเพราะว่าผมแบบโฟกัสโฟกัสกับงานมากๆอย่า
มันทำให้เราอยากแบบเป็นการแสดงหรือแบบอยากแสดงหรืออยากกำกับอะไรอย่างนี้เองเลยมาคิดว่าเคยคิดไว้ในหัวบ้างไหมพอแบบเราเริ่มเรียนแล้วว่าอ่ะ
ผมว่าไม่มีเวลาแล้วครับ <laughs> ผมว่าผมทำทำเยอะมากแล้วครับทำหลายอย่างแล้วครับแต่แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ปิดนะครับไม่ได้ปิดแต่ว่าคือตอนเนี้ย
ทำหลายอย่างแล้วนะ เออเออเออ
เบื้องหลังเยอะมากๆแล้วครับ อันนี้อันนี้คือแบบเบื้องหน้าแบบเนี้ยก็คือเป็นสิ่งที่ผมแบบทำอยู่แล้วแล้วแล้วชอบอยู่แล้วถ้าถ้าเพิ่มการแสดงเข้ามาอาจจะ อาจจะเหนื่อยไปนิดนึง for for now อะครับแต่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 เดี๋ยวรอดูเพราะว่าไฟ
แล้วไม่คิดถึงหรอกเพราะว่าเราก็เข้าวงการจากการแสดง
แย่แย่จริงด้วยก็
ด้วยใช่
ก็คิดคิดถึงบ้างครับแต่รู้สึกว่าไม่มีเวลาคิดถึงด้วย
อ๋อเพราะอาจจะถูกทางกับทางเพลงมากกว่า
<laughs> คือ เออรู้สึกครับครับผมเหมือน มี passion มี passion กับสิ่งนี้มากๆอะครับมี passion กับสิ่งนี้มากๆแล้วพอได้มีโอกาสอยู่เบื้องหลังเป็นหลัก ก็รู้สึกว่าโอ้ยอันนี้คือแบบสิ่งที่ผมชอบจริง
ทิกเกอร์หล่อขึ้นอย่างนี้แม่กี้ไม่ห่วงหรอ
ๆในชีวิต
เพราะเราหล่อขึ้นทุกวันทุกวันอะไรเงี้ยเขาบอกว่าลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นเนี่ยแม่ห่วงไหม
ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้ไม่รู้อะครับ
ไม่รู้
ก็คือผมแบบ ตอนมองในกระจกอะก็ก็ก็ชินเรื่องทรงผมแล้ว แต่พอมีคนชมเยอะขนาดเนี้ยเลยแบบคือ
เออ
อันนี้ไม่ชินอันนี้ไม่ชินนะครับ ก็
อืม
เขินๆไอ้ครับครับผมครับ
ครับก็ยัง
ต่อไปต้อง
ขอบคุณครับ
เขินอยู่
เป็นทรงนี้ตลอดไปหรือเปล่า
กำลังคิดอยู่ว่า
เนี่ยเขินจริงเพราะหูแดงแล้ว
หูแดง no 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 หูแดงอะจริงจริงปะเนี่ยจริงเหรอครับหูแดงป่ะครับ
เอ อ
<laughs> ไม่ไม่ก็เอ่อ อะไรนะครับคำถามคืออะไรนะครับ
อาจจะเป็นแบบว่าเป็นทรงนี้แบบเป็น character เราไปเลยไหม
เออ
ผมว่า
เพราะกระแสตอบรับดี
ครับอันนั้นอันนั้นเป็นอ่าอันนั้นเป็นเหตุผลหนึ่งนะฮะและอีกเหตุผลหนึ่งคือก็คือแบบ จัดการชีวิตง่ายขึ้นเป่าผมคือแบบ
อ๋อ สามสิบสบายเออ
สามสิบวิก็แห้งแล้วแล้วโอ้โหดีมากจากชีวิตสบายขึ้นเยอะเลยครับชอบชอบครับผม
ครับขอสักนิดนึงหล่อขึ้นอย่างนี้มีแฟนหรือยังครับ
มีแฟนหรือยังครับ
เออ ทำแต่งานเหรอแต่เรียน
ไม่ ไม่ไม่มี
เอาเราเข้าไปอยู่มสวเจอสาวๆอย่างนี้มีถูกตรงถูกใจอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนเป็น feel ไม่รู้ว่าเป็น feel ครอบครัวมากมากกว่า คือพอพอแบบทุกคนต้องแบบสู้กับสู้กับโปรเจกต์ใหญ่ๆที่ที่อาจารย์แบบ
อ่า
แบบให้โจทย์มาครับก็เลยแบบเราต้องแบบโอเคทุกคนจับมือสู้กับโปรเจกต์นี้กับ
ครับ
โจทย์นี้แล้วก็ feel นั้นนะครับคือมันไม่มีเวลานึกถึงแฟนนะครับผม
เอ้ยอ้อนเหรอ
อ๋อไม่มีเวลาครับแต่
<laughs> แต่เรียนไปก่อนเรียนไปก่อนยังเด็กอยู่
แย่แย่ครับครับหูแดงหูแดงยังยังแดงอยู่ไหม
<laughs> แต่งานเพลงก็เห็นเห็นเห็นพี่แอฟแบบว่ากำลังทำอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับก็ก็ทำอยู่แล้วผมก็มีส่วนร่วมเยอะมากๆอะครับก็คือ ตอนตอนแรกตอนแรกผมอะผมไม่ เหมือนยังหาตัวเองค้นหาตัวตนไม่เจอใช่ค้นมันคือการค้นหาตัวเองอะครับอัลบั้มแรกแล้วพอพอพอแบบ
ค้นหาตัวเอง
อ่ะกลับมาคิดแล้วกลับเหมือนอยู่เบื้องหลังมากขึ้นแล้วหาเสียงของตัวเองแบบเจอเสียงของตัวเองแล้วเจอตัวตนของตัวเองอ่ะ ก็เหมือน เออแบบค่ายให้โอกาสที่ดีมากๆในการในการอยู่ในขั้นตอนตั้งแต่ศูนย์
ครับ
ถึงร้อยอะครับศูนย์ถึงแบบโปรเจกต์เสร็จอะไรแบบเนี้ยครับก็แบบดีมากๆครับแล้วผมสนุกสนุกกับการทำเพลงมากๆอะครับ
จะได้เห็นในปีนี้ไหมครับหรือว่าปีหน้าเลย
<laughs> ผมไม่รู้ครับ
ไม่รู้
ผมไม่รู้ไม่ผมไม่ไม่แน่ใจเรื่องตารางของการปล่อยเพลงอะไรแบบเนี้ยแต่ติดตามได้ที่
อ่า
genius underscore official หรือ TiggerTheriault นะครับ
ครับ
ใช่ใช่ครับผม
โอเคครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อาทิกเกอร์ภาพนิ่งหน่อยนะคะ